สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวหมู่บ้าน Lovely Sakura มาเจอกับพี่แตงกวากันอีกคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่แตงกวาภูมิใจนำเสนอเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นการเปิดบ้านหลังที่เราไม่สามารถเปิดได้ และสืบเนื่องมาจากช่องของฝั่งซาอุดิอาระเบียช่องสีชมพูนั่นเอง ที่เขาทำคอนเทนต์ว่าคุณสามารถเปิดบ้านหลังนั้นหลังนี้ได้ ดังนั้นจัดไปค่ะพี่แตงกวาก็เลยมาลองทำบ้าง โดยสาธิตเป็นบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ซึ่งจำลองมาประกอบฉากเฉยๆนะคะ โดยพิกัดตั้งอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาล ด้านหลังค่ะติดกับร้านคาเฟ่แล้วก็ด้านข้างติดกับสำนักงานสรรพากร ส่วนตัวบ้านติดธนาคารเฮ้ยไม่ใช่ มาเข้าบ้านกันดีกว่าสำหรับวิธีเข้านะคะ ให้ใช้ซาบูตอนหรือบอร์ดสีเขียว การใช้บอร์ดสีเขียวเข้าเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนแบบเบสิกนะคะ โดยน้องๆสามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลย จะเป็นเก้าอี้โซฟาหรือที่นอนก็ได้ มาเดี๋ยวพี่บอกทริคในการเข้าให้ค่ะ ไม่อย่างนั้นน้องๆอาจจะเด้งออกมาจากบ้านได้นะ ว้าว เห็นไหมคะ ด้านในมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมใช้งานเลย น้องๆอย่าลืมเลื่อนบอร์ดสีเขียวให้เลยจากพรมเช็ดเท้าหน้าบ้านเข้าไปด้วยนะ เพราะบริเวณหน้าบ้านไม่สามารถใช้งานได้นะคะ อย่างที่เห็นเลยเดินไปแล้วมันติด อันนี้พี่ใช้เวลาสร้างเมื่อคืนนี้นะคะ โดยใช้โทรศัพท์เครื่องเก่า เนื่องจากว่าบัญชี ไอ ดี ของพี่ในเครื่องนี้เนี่ย มันไม่สามารถแชร์อะไรได้แล้วนะคะ มันเกินขีดจำกัด บ้านหลังนี้ค่ะ เนื้อที่จำกัดมากเลย แต่พี่พยายามแบ่งเป็นห้องๆนะ ด้านนี้คือห้องนอนห้องที่หนึ่ง แสดงว่าตอนที่สร้างเนี่ยมันหลอกตาหนักมากเลยนะเนี่ย พี่เพิ่งเห็นว่าผ้าม่านมันล้ำออกมาด้านหน้าเยอะเหมือนกัน อ่ะ แต่ไม่เป็นไร มาค่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูโซนครัวต่อนะคะ ตรงกลางบ้านที่เห็นค่ะ ก็จะเป็นโซนโต๊ะรับประทานอาหาร เชื่อว่าต้องมีคนคอมเมนต์ขอ ไอ ดี แน่เลย ไอ ดี อยู่ท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบนะ ก็อย่างที่ทราบนะ เนื่องจากพื้นที่ของตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างน้อย ก็เลยได้ครัวแบบมินิมินิอย่างที่เห็นค่ะ นี่พี่ทำแบบครัวบ้านๆทั่วไปเลยนะ ที่ข้างฝาเนี่ยเขาจะแขวนหม้อแขวนกระทะ บนชั้นนะคะก็จะมีเครื่องใช้ในครัว แล้วก็จะมีเตาแก๊ส มีซิงค์ล้างจาน และสำหรับห้องนี้นะเป็นห้องน้ำค่ะ เอาม่านปิดหน่อยเดี๋ยวคนแอบดู ก็จะเป็นห้องน้ำที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ พอดีพอดี สำหรับเครื่องซักผ้านะคะ ไม่รู้จะเอาไว้ไหนก็เลยเอาไว้ในห้องน้ำนะ มาต่อกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งของบ้าน วันนี้งดการ์ตูนก่อนนะคะ เนื่องจากว่าพี่ร้อนวิชาก็เลยมัวแต่สร้างบ้าน ด้านนี้ก็จะเป็นโซนรับแขกน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้นั่งดูทีวีนั่งชิลๆ ก็จะมีภาพติดผนังด้วย เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าเป็นบ้านจริงๆก็ดูอบอุ่นเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเนื้อที่น้อย มาเดี๋ยวมาดูห้องสุดท้ายค่ะ มันก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงนั่นเอง อ่ะเนี่ยหลังจากดูจบแล้วก็สามารถนำไอเดียไปต่อยอดได้นะคะ เปิดบ้านหลังไหนก็ได้ที่เราต้องการนะ โดยใช้วิธีการเติมมันขึ้นมาแบบนี้ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนของคุณลูกนะคะ มีโต๊ะคอม มีชั้นวางหนังสือ พี่แตงกวาเวลาน้อยนะคะ ก็เลยเลือกใช้เป็นบ้านชั้นเดียว เอาเป็นว่าใครพอมีเวลามากกว่านี้เนี่ย ก็เลือกใช้เป็นบ้านสองชั้นเลยก็ได้ จะได้ออกมาดูอลังการมากกว่านี้ มาค่ะ ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยจะแจก ไอ ดี แล้วนะ เตรียมกระดาษปากกาเลยค่ะ หรือไม่ถ้าใครมีสองเครื่องเนี่ย ก็กรอกเลขในช่อง Search by ไอ ดี เลยก็ได้ และนี่คือเลข ไอ ดี ค่ะ เก้า แปด หนึ่ง หก สี่ สอง สี่ แปด แปด สี่ เก้า สอง หก เก้า ย้ำนะคะ เก้า แปด หนึ่ง หก สี่ สอง สี่ แปด แปด สี่ เก้า สอง หก เก้า วันนี้ไปเที่ยวบ้านก่อน เดี๋ยวการ์ตูนอดใจรอไว้วันถัดไปนะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมถึงกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย